นิยายเสียง เรื่องพันธะหัวใจมาเฟีย ตอนที่เจ็ด ไฟแค้น ไฟรัก ผู้หญิงที่ไม่มีวันคู่ควร บุคคล ชื่อ สถานที่ เหตุการณ์ในนิยาย เป็นเพียงเรื่องที่สมมุติขึ้นมาเท่านั้น บรรยากาศในคฤหาสน์ถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบงันที่แฝงไปด้วยความตึงเครียด ภายในคฤหาสน์ของเลโอ ไอรีนยังคงนั่งอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่น ดวงตาของเธอเหม่อลอย ร่างกายยังคงสั่นเทาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่าย เธอเกือบถูกจับตัวไปจริงๆ เธอควรจะรู้สึกโล่งใจที่รอดมาได้ แต่ทำไม ทำไมเธอกลับรู้สึกหวาดหวั่นยิ่งกว่าเดิม เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นจากทางเดิน ไอรีนเงยหน้าขึ้นอย่างระแวดระวัง ร่างสูงใหญ่ที่คุ้นเคยเดินเข้ามา ด้วยท่าทางเคร่งขรึมดวงตาสีน้ำเงินเข้มฉายแววความโกรธ และเต็มไปด้วยอารมณ์ที่คุกรุ่นอยู่ภายใน เลโอ เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีดำที่ปลดกระดุมบนออกสองเม็ด เผยให้เห็นแผงอกแกร่งที่เต็มไปด้วยรอยสัก เส้นเลือดที่ข้อมือขึ้นชัดเจนบ่งบอกถึงอารมณ์ที่กำลังเดือดพล่าน เธอเป็นอะไรไหม เสียงทุ้มต่ำของเขาเอ่ยถาม ไอรีนเม้มริมฝีปากแน่นก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ฉัน ฉันไม่เป็นไร เลโอมองเธอนิ่ง ดวงตาคมไล่มองสำรวจทั่วร่างเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีร่องรอยบาดเจ็บใดๆ แต่แล้วมือแกร่งกลับคว้าหมับที่ข้อมือของเธอ จับแน่นจนไอรีนสะดุ้ง ทำไมถึงไม่ระวังตัว เขากระซิบเสียงต่ำแต่เต็มไปด้วยความกรุ่นโกรธ ไอรีนเงยหน้าขึ้นสบตากับเขา ดวงตาของเธอจ้องมองอย่างสับสน ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น เลโอบีบมือเธอแน่นขึ้น ราวกับต้องการย้ำให้เธอรู้ว่าเขาไม่ได้พูดเล่น ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าเธอเป็นของฉัน ไอรีนชะงัก ของเขา คำนี้อีกแล้ว หัวใจของเธอบีบรัดแน่นราวกับถูกกำมือที่มองไม่เห็นบีบขยี้ ฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีก เขาพูดเสียงแข็ง ราวกับเป็นคำสาบาน เลโอนั่งลงตรงหน้าเธอ คุกเข่ากับพื้น มือหนาเอื้อมมาจับปลายคางของเธอให้หันกลับมามองเขาตรงๆ ฉันควรจะโกรธที่เธอไม่ระวังตัวจนเกือบถูกจับไป ควรจะลงโทษเธอที่ทำให้ฉันต้องเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระพวกนี้ น้ำเสียงของเขาเย็นเยียบ แต่กลับมีความร้อนแรงซ่อนอยู่ลึกๆ แต่ที่ฉันโกรธที่สุด เขาหยุดไปครู่หนึ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ซับซ้อน คือฉันเกือบเสียเธอไป ไอรีนนิ่งเงียบ เธออ้าปากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่กลับไม่มีเสียงใดๆหลุดออกมา เลโอไม่ให้โอกาสเธอได้ตั้งสติ เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้จนปลายจมูกของเขาแทบจะแนบชิดกับเธอ ฉันไม่สนว่าเธอจะคิดยังไง แต่จำไว้เธอเป็นของฉัน ก่อนที่เธอจะทันได้โต้แย้ง ริมฝีปากของเขาก็ทาบทับลงมาอย่างร้อนแรงและเรียกร้อง ไอรีนตกใจจนแทบลืมหายใจ แต่ร่างกายของเธอกลับทรยศตัวเองโดยสิ้นเชิง เธอควรจะผลักเขาออก ควรจะต่อต้าน แต่ทำไมเธอกลับหลับตาลง และจมดิ่งลงไปในห้วงความรู้สึกอันตรายนี้อย่างถอนตัวไม่ขึ้น ทางฝั่งศัตรู ในมุมมืดของเมืองที่เต็มไปด้วยอาชญากรรมและความโสมม ชายในชุดสูทสีดำกำลังนั่งไขว่ห้างอยู่บนโซฟาหรูในห้องที่มีแสงไฟสลัว ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์และอำมหิต ดูเหมือนว่าเลโอจะห่วงผู้หญิงคนนั้นมากกว่าที่เราคิด เขาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ลูกน้องข้างกายก้มหัวอย่างนอบน้อม ครับนายท่าน เราควรจะทำอย่างไรต่อไป ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ ก่อนจะยกแก้วไวน์ขึ้นจิบอย่างใจเย็น ล่อมันออกมา ใช้ผู้หญิงคนนั้นเป็นเหยื่อ เสียงหัวเราะต่ำดังขึ้นท่ามกลางความมืดมิด แสงแดดยามสายลอดผ่านผ้าม่านบางเบา ไอรีนนอนนิ่งอยู่บนเตียงกว้าง ร่างกายยังคงอ่อนล้าจากค่ำคืนอันร้อนแรงที่ผ่านมา และเธอยังหวาดหวั่นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอเกือบถูกจับไป เธอทอดสายตามองเพดาน ครุ่นคิดราวกับกำลังถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ฉันเป็นอะไรสำหรับเขากันแน่ และต่อจากนี้ฉันควรจะทำอย่างไร เสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ ไม่นานร่างสูงของเลโอ ก็ก้าวออกมาจากห้องน้ำ ผ้าขนหนูสีขาวพันรอบเอวต่ำเผยให้เห็นกล้ามเนื้อแน่นแข็งแรงและรอยแผลเป็นเล็กๆ ที่บ่งบอกถึงอดีตอันโหดร้ายของเขา ตื่นแล้วเหรอ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นเธอขยับตัวจะลุกจากเตียง แต่กลับถูกมือหนาคว้าเอวไว้ก่อน ร่างของเธอล้มลงบนอกแข็งแรงอย่างง่ายดาย จะรีบหนีไปไหน เสียงของเขาฟังดูแฝงแววหงุดหงิด ไอรีนเม้มปากแน่น ฉันแค่อยากออกไปสูดอากาศ เลโอใช้ปลายนิ้วไล้แก้มเธอเบาๆ ก่อนจะกดจูบลงบนหน้าผากราวกับเป็นเจ้าของ เธอจะออกไปไหนก็ได้ แต่เธอก็ควรจะระวังตัวสถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยดี ฉันจะให้ลูกน้องตามดูแลเธอตราบใดที่อยู่ในอาณาเขตของฉันเธอจะต้องปลอดภัย คำพูดของเขาทำให้หัวใจของไอรีนเจ็บแปลบ เธอคิดว่าตัวเองไม่ได้อิสระ ใช่สิ เธอเป็นแค่ผู้หญิงที่ถูกกักขังอยู่ในโลกของเขา ไอรีนเดินออกไปยังสวนด้านนอกของคฤหาสน์ เธอทอดสายตามองแสงแดดที่สาดส่องลงมา อากาศภายนอกสดชื่นแต่หัวใจของเธอกลับหนักอึ้ง เลโอไม่ได้รักฉัน เขาอาจจะเสพติดเรือนร่างของเธออาจจะต้องการครอบครองเธอ แต่ไม่เคยมีคำว่ารักหลุดออกจากปากเขาเลยสักครั้งเดียว เธอเป็นแค่ผู้หญิงที่เขาใช้เป็นที่ระบายอารมณ์ เป็นแค่ของเล่นของมาเฟียอย่างเขา อาการที่แสดงเหมือนว่าจะเป็นห่วงของเขาก็แค่คนที่เสียดายของเล่นเท่านั้น เมื่ออะไรอยู่ เธอหันไปมองเลโอยืนอยู่ตรงทางเดินของสวน ดวงตาคมกริบจับจ้องเธอราวกับกำลังพยายามอ่านความคิดของเธอ เปล่า เธอตอบเสียงเบา โกหก เขาก้าวเข้ามาใกล้จนเธอถอยหลังติดพุ่มไม้ ร่างสูงใหญ่ของเขาทอดเงาปกคลุมเธอไว้ ฉันถามอีกครั้ง เธอคิดอะไรอยู่ ไอรีนกัดริมฝีปากแน่น ก่อนจะหลุดปากถามออกไป ฉันเป็นอะไรสำหรับคุณกันแน่ เลโอนิ่งไปครู่หนึ่ง ฉันตอบไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไอรีนหัวเราะเยาะตัวเอง ใช่ ฉันเป็นของคุณเป็นผู้หญิงที่คุณครอบครอง แต่ไม่ได้มีค่าอะไรไปมากกว่านั้นเลย เลโอขมวดคิ้ว เธอพูดว่าอะไร ฉันเป็นแค่ที่ระบายอารมณ์ของคุณเท่านั้น ใช่ไหม ความเงียบโรยตัวระหว่างทั้งสองคน เลโอจ้องมองเธอราวกับจะพูดอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายเขากลับไม่พูดอะไรเลย นั่นแหละคำตอบของเขา ไอรีนฝืนยิ้มก่อนจะเดินออกไป หัวใจเธอชาไปหมด ใช่ เธอไม่มีวันเป็นที่รักของเขา เรื่องราวกำลังเข้มข้นขึ้นทุกขณะ ไฟแค้นและไฟรักที่ไม่อาจดับลงได้ เลโอจะสามารถปกป้องไอรีนจากเงามืดที่กำลังใกล้เข้ามาได้หรือไม่ และความรู้สึกลึกๆที่มีต่อไอรีนเขาควรจะทำเช่นไร ติดตามตอนต่อไป